สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันนะคะกับเอิญ เอส พี นะคะวันนี้เอิญก็อยู่ที่เดิมเลยนะคะเสรีไทยเจ็ดสิบนะคะของเบ้งนั่นเองก็คือ เอส พี Center Car ของเบ้งนะคะวันนี้จะพาทุกคนมาดูตัวรถนะคะก็คือคันนี้เลย Mitsubishi Pajero นะคะ สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะคะสวยเดิมทั้งคันนะคะรับประกันโครงสร้างให้กับลูกค้าด้วยนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะวันนี้กลับมาพบกันนะคะกับเอิญที่ EP. สอง ด้วยนะคะพามาดูรถใหญ่คันนี้กันเลยนะคะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่นะคะไม่ควรพลาดเลยสำหรับตัวรถนะคะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น กิโลนะคะต้องบอกก่อนว่าไมล์เท่านี้สำหรับปีนี้เป็นรถใช้งานนะคะที่สำคัญรถเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงด้วยรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะก่อนรับชมคลิปนี้นะคะเอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะบอดี้ภายนอกแล้วก็ภายในกันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมนะคะพร้อมโลโก้ของตัว Mitsubishi นะคะอยู่ตรงกลางเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาอีกสี่จุดนะคะพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะคู่หน้าก็มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันถัดมาเลยเรามาดูนะคะในส่วนของตัวยางและแม็กของคันนี้กันดีกว่าเจ้าของคนเดิมนะคะก็เปลี่ยนในส่วนของตัวยางมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของยางมิชลินนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะได้ยางใหม่ๆนะคะดอกยางหน้ายางใหม่กิฟนะคะพร้อมล้อแม็กนะคะเดิมๆที่ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยหัวน็อตนะคะหกรูเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะ ถัดมาเลยด้านบนนะคะเขาก็จะมีตัวไฟเลี้ยวนะคะกระจกมองข้างมาให้นะคะพร้อมกับตัวกล้องด้านล่างด้วยนะคะที่เป็น กล้องนะคะสามร้อยหกสิบเลยนะคะคันนี้ให้มาครบจริงนะคะนี่ ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของตัว Engine Start แล้วนะคะก็เป็นตัวเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะมีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันติดฟิล์มให้รอบคันนะคะคิ้วกันสาดติดให้รอบคันด้วยสวยจริงนะคะคันนี้รีบจัดจองนะคะของเอิญนะคะจองออกรถนะคะเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะจองออกรถนะคะเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดกับเอิญนะคะเพิ่มเติมผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนี่เรามาดูด้านหลังกันเขามีสปอยเลอร์หลังมาให้นะคะไฟเบรกดวงที่สามนะคะตัวไล่ฝ้ามีมาให้พร้อมที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาพร้อมโลโก้ Mitsubishi ด้านท้ายนะคะคาดด้วยโครเมียมนะคะพร้อมกับตัวกล้องด้านหลังนะนี่เลย มีกล้องมาให้โลโก้อยู่ครบนะคะไม่มีตัวไหนหายไปพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้มาแบบจุใจนะคะอีกสอง สี่ หกให้มาทั้งหมดหกจุดเลยเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านี่ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะเรามาดูโครงสร้างกันคันนี้น็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยน็อตเดิมนะคะไม่มีไขไม่มีถอดทางด้านซ้ายและด้านขวา โช้คพยุงด้านหลังนะคะก็เดิมๆแบบนี้เช่นเดียวกันตัวซีลยางด้านท้ายยังมี mark แต้มสีอยู่ด้วยนะซ้ายและขวาเลย สวยมากท้ายไม่โดนมาแน่นอนนะคะคันนี้ด้านหลังนะคะเขาก็จะมีตัวนี่แม่แรงนะคะมีมาให้ด้วยนะคะปกติอยู่ในกล่องนะแล้วก็ตัวนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะด้านท้ายของคันนี้เขาก็พับเบาะได้แล้วก็พับขึ้นพับลงได้เลยอยู่ที่ลูกค้าไปใช้เลยนะคะ สวยมากคันนี้ราคาเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะคะเรามาดูภายในกันเลย ทะแดน นี่ภายในตัวรถนะคะกว้างๆแบบนี้เลย ขออนุญาตขึ้นมานั่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีไฟสองแผนที่ด้านบนมาให้ด้วยนะคะพร้อมกับตัวจอนะคะที่ให้มาเรียบร้อยออปชั่นครบเครื่องนะคะรองรับ ดี วี ดี ให้ด้วยนะคะ เอ็ม พี สาม ก็รองรับนะคะใส่ ซี ดี ก็ได้เช่นเดียวกันเผื่อมีเด็กเล็กนะคะด้านหลังรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งสวยมากนะคะคันนี้พาไปดูด้านหน้ากันดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปลงทางนู้นเลย ทะแดน ชึบ นี่เลยนะคะ ชึบนี่ภายในตัวรถนะคะเดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูกัน ชึบ คันนี้นะคะเหยียบเบรกแล้วก็กด Engine Start ได้เลยนะคะมี Cruise Control มาให้เรียบร้อยเลยนะคะพร้อมกับเลขไมล์นะคะคันนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะพวงมาลัยของตัวรถนะคะเป็นแบบ power พร้อมกับตัวฟังก์ชันนะคะทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยถุงลมนิรภัยนะคะคู่หน้านี่เรามาดูออปชันกัน นี่คันนี้นะคะมีระบบนำทางนะคะพร้อมกับตัวกล้องนะคะมองด้านหลังแบบนี้เลย Netflix ก็มีนะคันนี้ นี่เลย Netflix Google นะคะคันนี้ให้ขนาดมาประมาณเก้านิ้วใช่ค่ะพร้อมกับตัวแอร์นะคะปรับเป็นออโต้ด้วยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะเนี่ยคันนี้อ่ะนี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูกันเลยดีกว่าขออนุญาตดับรถ นี่เลย เปิดห้องเครื่องนะคะให้ดูกัน ฮึบ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะผู้ชายก็ใช้ได้นะคะใครที่กำลังมองหาเครื่อง สองจุดสองจุดสี่ ดีเซลนะคะคันนี้ สองจุดสี่ ดีเซลนะคะเป็นตัว จี ที นะนี่เลย พามาดูห้องเครื่องเลยนะคะให้เห็นกันเลยนะคะว่าเดิมจริงสวยจริงนะคะเครื่องเดิมๆนะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ สองจุดห้า เครื่องเดิมไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมหัวน็อตเดิมแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับตัวโครงสร้างนะคะฝากระโปรงไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะคะโครงสร้างรายละเอียดนะคะเม็ดอาร์ก็เรียงกันแบบนี้เลย นี่สภาพคือสวยจริงให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะว่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะไว้ใช้งานในช่วงนี้อยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับตัว Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที นะคะพรีเมียมได้รถปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบหก นะคะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะถ้าเกิดลูกค้ามีรายได้สองเท่าของค่างวดนะคะก็ ถ้าลูกค้ามีรายได้สองเท่าของค่างวดสามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะไม่ต้องค้ำยิ่งมีเครดิตนะคะก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสนใจคันนี้นะคะโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญนะคะผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะย้ำ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยสามารถแอดไลน์นะคะมาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะไว้เจอคลิปถัดไปนะคะจะมาอัปเดตตัวรถให้กับทุกคนได้รับชมอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ